สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้มาพบกับผมสมชายเหมือนเดิมนะครับ ก็หนึ่งละคืออยากขอร้องคนที่ สนใจหรือไม่สนใจการเมืองอยากให้สมัครสมาชิกวุฒิสภากันเยอะๆนะครับ ที่มีอายุ 40 ปีขึ้นไปนะครับ แล้วก็ค่าสมัคร 2,500 บาท ส่วนข้อมูลต่างๆ หาไม่ยากครับ หาที่ Google หรือว่าเว็บไซต์กกต.นะครับ อันนี้ก็จากใจจริงๆนะครับ ที่ตามข่าวมาก็บอกตามวุฒิปริญญาตรีขึ้นไป หรืออะไรในลักษณะนี้ ขอให้ทุกคน มาสนใจการเมืองทุกคน การเมืองเป็นเรื่องใกล้ตัวนะครับ จริงๆทุกคน อยู่ด้วยสภาพแวดล้อมของการเมืองไทยอยู่นั่นแหละครับ แต่ว่าคนส่วนมากก็จะไม่ค่อยออกสื่อหรือพูดการเมืองกันนะครับ เพราะว่าถ้ามันมีความคิดเห็นทั้งสองฝ่าย มันก็จะขัดแย้งกันนั่นเองนะครับ แต่ส่วนตัวของผมอยากให้ทุกๆท่านคุยการเมืองกันได้อย่างโลกเสรีของประชาธิปไตยนะครับ อันที่สองเหตุผลที่มาพูดคุยว่า เอ๊ะ สมชายเป็นใครมาจากไหน จึงได้มาทำ YouTube เกี่ยวกับเหตุการณ์บ้านเมืองนะครับหนึ่ง หลังจากที่ผมเกิดอุบัติเหตุรอดตายมา ผมก็ต้องมาทำ YouTube เพราะผมก็ถือว่าเป็นผู้ชราภาพและนั่นเองนะครับ อันที่สอง ลูกพี่ลูกน้องผม ที่ช่วยผมหลังจากที่เกิดอุบัติเหตุ ไม่ถึง1 เดือนได้เสียชีวิตลงนะครับ นี่คือเป็นปัจจัยหลักที่ผมต้องการมาทำ YouTube และก็ ถึงจะเป็นผู้ชราภาพ ก็ยังทำงานอยู่นะครับ ก็ ในวันที่ 1 เมษายนนี้ก็น่าจะได้เริ่มงานเป็นงานที่สองนะครับ ที่เกี่ยวกับ ระบบ ท้องถิ่นของเรานี่เองนี่แหละครับ ก็จริงๆคือ ผมอยากให้ทุกท่านคุยกันเรื่องการเมืองให้เราแสดงทัศนคติหรือวิพากษ์วิจารณ์วิเคราะห์การเมืองกันได้อย่างเปิดเผย นี่คือจุดมุ่งหมายของผม เอาละมาพูด มันมีพรรคเด่นๆตัวหลักของเราตอนนี้ก็คือพรรคก้าวไกล หรือ ในนามว่าเสรีประชาธิปไตยนะครับ แล้วก็พรรคเพื่อไทยแน่นอนตอนนี้ อยู่ ระหว่างชิงเป็นแกนนำฝ่ายอนุรักษ์นิยมใหม่ นะครับ ถึงจะยังไม่เบ็ดเสร็จไม่เรียบร้อย มีปัญหาอะไรมากมาย ก็รอลุ้นเอาใจช่วยพรรคเพื่อไทยในการเป็นแกนนำคนกลุ่มอนุรักษ์นิยมใหม่นะครับ แต่อยากจะติงนิดนึงว่าเขาก็มีข่าวฮือฮาพูดกันว่าว่าที่นายกคนต่อไปก็คือ นางสาวแพทองธารชินวัตรหรือว่าอุ๊งอิ๊ง ลูกนายใหญ่หรือว่าดร.ทักษิณนั่นแหละครับ เอาเป็นข้อว่าก็ต้องเป็นคนรุ่นใหม่แต่อยากจะติงอยู่นิดนึงว่าขอให้ศึกษาและเข้าใจ คนยากคนจนจากใจจริงๆเหมือนพ่อ ของท่านนะครับคือดร.ทักษิณนี่แหละครับอยากจะให้เข้าใจหัวอกคนยากคนจนว่ามันจนยากแค้นอย่างไรนะครับ ก็ไม่ต้องเอาแบบ การเมืองเก่านะครับที่ไปไหนมีแต่คน ห้อมล้อมตามไปด้วยบริวารมากมายคนยากคนจนถึงตัวยากนี่แหละคือเป็นจุดอ่อนของพรรคเพื่อไทยก็ได้นะครับส่วนพรรคก้าวไกลเอาละเขาเป็นพรรคการเมืองใหม่นะครับ เขามีความคิดแล้วก็เป็นการเมืองใหม่จริงๆนะครับท่านผู้ชมครับ แต่ละภาคแต่ละส่วนเขาจะมี ผู้ประสบการณ์ไม่ว่าทางแรงงานหรือว่าทางสิ่งแวดล้อมเขามีตัวจริงๆนะครับและก็มาจากบุคคลหลากหลายอาชีพแล้วก็เป็นคนฐานะชาวบ้านธรรมดาธรรมดาแต่ว่าก็อาศัยแรงหนุนจากอุดมการณ์ของพรรคนะครับทำให้สสหลายท่านมากๆนะครับที่ได้เข้ามาโดยกระแสพรรคนิยมคนรุ่นใหม่นะครับแล้วก็ อุดมการณ์แน่วแน่จริงๆก็คือพรรคก้าวไกลอันนี้ก็จะเห็นข้อแตกต่างกันอยู่นะครับส่วนเอาละมาพรรคเพื่อไทย ก็ยังมีระบบการเมืองเก่าหลายๆด้านนะครับที่จะต้องพัฒนาให้ได้เหมือนกับฝ่ายคนรุ่นใหม่นะครับ ไม่ว่าจะการลงพื้นที่การเข้าถึงประชาชนอันนี้ต้องยอมรับจริงๆนะครับมีสสพรรคเพื่อไทยก็อาศัยกระแสพรรค นั่นเองก็คือดร.ทักษิณนั่นแหละที่ได้ เลือกตั้งมาก็ชนะทุกรอบมีรอบนี้แหละนะครับตามที่ผมได้ดูแล้วก็เห็นคอมเมนต์ต่างๆมีแต่คน เลือกคนรุ่นใหม่แล้วก็สนับสนุนพรรคก้าวไกลเยอะมากจริงๆนะครับ เอาละถึงยังไง พรรคเพื่อไทยยังไง ก็จะมีการปรับกลยุทธ์หรือยุทธศาสตร์ในพรรคเพื่อไทยบ้างนะครับก็ขอให้เป็นการเมืองใหม่จริงๆกันแล้วกันนะครับแล้วก็การ แสดงออกหรือว่าการวิพากษ์วิจารณ์น้อยมากนะครับในสสพรรคเพื่อไทยที่พูดในสภาหรือว่าออกมาความคิดเห็นให้กับสื่อแทบจะไม่ค่อยเห็นนะครับจะเห็นแต่สสคนรุ่นเก่าที่ออกสื่อแล้วก็ เสนอแนะวิพากษ์วิจารณ์ใน รัฐสภานะครับอันนี้คือข้อแตกต่างจริงๆจะต้องยอมรับกันล่ะนะครับว่า พรรคเพื่อไทย ยังไม่เป็นพรรค คนรุ่นใหม่จริงๆอันนี้ก็ฝากให้พรรคเพื่อไทย ให้ปรับตัวให้ได้นะครับปรับตัวให้ทันนะครับเอาละถึงเวลาช่วงนี้ ท่านนายใหญ่ ยังอยู่ในระยะพักโทษหรือการ เป็นผู้นำต่างๆยังไม่สมบูรณ์นั่นเองนะครับผมก็ยังมั่นใจอยู่นะในพรรคเพื่อไทยในฐานะที่คนเคยเป็น อดีตสมาชิกพรรคไทยรักไทยตั้งแต่ปี 2542 เป็นต้นมานะครับ เอาเป็นว่ายังไง อีกข้อหนึ่งก็อยากฝากคนรุ่นใหม่นะครับขอให้ทำแบบนี้ล่ะ เป็นฝ่ายตรวจสอบรัฐบาล แล้วก็ให้ศึกษาดีๆนะครับการที่จะได้เป็นรัฐบาลนี้ ไม่ใช่ว่าเลือกตั้งมาและจะชนะนะครับขอให้คนรุ่นใหม่ศึกษาประวัติศาสตร์และก็แอพพลายมาใช้ กับปัจจุบันนะครับอย่างทุกวันนี้ที่โดนนะ ที่โดนไม่ว่าจะเรื่องยุบพรรคและก็โดนกระทำ ไม่ได้รับความยุติธรรมนั่นคือพรรคเพื่อไทยโดนมาก่อนนะครับโดนมาก่อนโดนยุบพรรค สองครั้งแล้วก็รวมถึงพรรค อีกพรรคหนึ่งที่ตอนนั้นที่ว่าการมีเลือกตั้ง แตกแบงค์พันเป็นแบงค์ร้อยนะครับคือไทยรักษาชาติดังนั้นเป็นในปีกของเพื่อไทยโดนยุบมาถึง 2-3 ครั้งเลยนะครับอันนี้จริงๆแต่อยากจะฝาก สุดท้ายจริงๆอยากจะฝากคนรุ่นใหม่นะครับ ก็ ก็เราก็เขาให้เรา พูดมาว่าการเมืองแบบไทยๆนะครับ ก็ยังไงยังไงฝ่ายอนุรักษ์นิยมเก่าและทุนเก่า ที่ทุนผูกขาด นะครับ แล้วก็เรื่อง กฎหมายหรือไม่แม้กระทั่งรัฐธรรมนูญปี 60 การจะเปลี่ยนแปลงประเทศไทยก็คือ ก็ต้องเปลี่ยน รัฐธรรมนูญแล้วก็กฎหมายเพื่อเอื้อประโยชน์ให้ประเทศเราเดินหน้าไปสู่ ที่จะเจริญมากกว่านี้ ก็หนีไม่พ้นการเลือกตั้งสวนั่นแหละครับ ผมก็อยากฝากและวิงวอนทุกๆท่านนะครับ ที่พอมีกำลังแค่ 2,500 บาทนะครับ ทุกสาขาทุกอาชีพ ครับให้มาสมัครเลือกตั้งเป็นสภาวุฒิสภากันเยอะๆนะครับ อันนี้ก็อยากฝากจากใจจริงๆนะครับ ส่วนตัวผมนั้น ผมดูแล้วว่าลูกสาวก็ยังเรียนไม่จบ แล้วก็มี ปัญหาหลายๆอย่าง ก็อาจจะ ไม่สมัครละครับ เอาเป็นว่ายังไม่พร้อมก็แล้วกัน แต่อยากฝากทุกคนทุกท่านจริงๆนะครับ ไม่ว่าเป็นใครที่อายุ 40 ปีขึ้นไป ถ้าเราอยากเปลี่ยนประเทศนะครับ เราต้องมีวุฒิสภาอย่างน้อยก็ 100 คนนะครับ ถ้างั้นเราก็จะเป็นการเมืองเก่าอยู่นี้เนี่ยแหละนะครับ ถ้าไม่แก้ ถ้าว่าวุฒิสภาเรายังเป็นฝ่าย ขวาสุดโต่งนะครับ ก็ฝากจริงๆนะครับจากใจเอาละวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ อย่าลืมนะครับ ทุกคนขอให้พูดเรื่องการเมืองนะครับ เพราะการเมืองอยู่รอบตัวเราทั้งนั้น แล้วก็ฝาก สุดท้ายจริงๆ ฝาก ให้ทุกท่านไปสมัครวุฒิสภากันเยอะๆมากมายให้ถล่มทลายเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ